ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมผลจับฉลากประกบคู่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ มีทั้งบิ๊กแมตช์ทั้งมาดริดดาร์บี้แมตช์ซึ่งผ่านรอบนี้ไปก็จะไม่มีจับฉลากอีกแล้ว เพราะมีการแบ่งสายไว้แล้วในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เลกแรกจะมีขึ้นในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม ส่วนเลกที่ สอง เริ่มวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ มาดูกันที่คู่แรกบิ๊กแมตช์ของรอบนี้เป็นทางเปแอสเชพบลิเวอร์พูลคู่นี้ผู้ชนะจะเป็นใครและไปเจอทีมไหนระหว่างคลับบรูกหรือแอสตันวิลล่าในรอบ แปด ทีม ถัดมาคู่ที่ สองคลับบรูซพบแอสตันวิลล่าเช่นกันผู้ชนะจะเป็นใครและไปเจอทีมไหนระหว่างเปแอสเชหรือลิเวอร์พูลในรอบ แปด ทีม มากันที่คู่ที่ สาม ศึกมาดริดดาร์บี้แมตช์เรอัลมาดริดพบแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ผู้ชนะจะเป็นใครและไปเจอทีมไหนระหว่าง พี เอส วี ไอโฮเฟนหรืออาร์เซนอลในรอบ แปด ทีมสุดท้าย มาต่อกันที่คู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายของสายบนเป็น พี เอส วี ไอโฮเฟนพบอาร์เซนอลคู่นี้ผู้ชนะจะเป็นใครและไปเจอทีมไหนระหว่างเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกมาดริดในรอบ แปด ทีมสุดท้ายอีก สี่ คู่สายล่างรับชมต่อกันที่ อี พี ที่ สอง นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ